สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้วันที่ เก้า มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับ มีข่าวจากธนาคารออมสินมาบอก ธนาคารออมสินเนี่ยจะแจกเงิน หนึ่งพัน บาท กดรับสิทธิ์ผ่านแอป มายโม แอปฝากถอนโอนเงินของธนาคารออมสินนั่นแหละครับ แต่ว่าไม่ได้ได้ทุกคนนะครับ ต้องเช็คคุณสมบัติก่อนว่าท่านมีสิทธิ์หรือเปล่าครับ โดยธนาคารออมสินจะแจก หนึ่งพัน บาทเป็นของขวัญปีใหม่ให้ลูกหนี้ชั้นดีนะ ตรวจสอบสิทธิ์ดูก่อนนะครับ กดรับเงินผ่านแอป มายโม ถ้าท่านมีสิทธิ์นะครับ กดรับเงินผ่านแอป มายโม ไม่เกิน สามสิบเอ็ด มกราคม หกเก้า นะครับ โครงการนี้มีชื่อว่าโครงการวินัยดีมีเงินนะครับ ก็จะให้ของขวัญ หนึ่งพัน บาท คุณสมบัติครับ คุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ได้เงิน หนึ่งพัน บาท เป็นลูกหนี้ที่ใช้บริการสินเชื่อวงเงินกู้ไม่เกิน สองแสน บาท กับธนาคารออมสินนะครับ แล้วก็มีประวัติชำระหนี้ดีติดต่อกันไม่น้อยกว่า สาม ปี ไม่เคยปรับโครงสร้างหนี้ ไม่มีประวัติการตัดหนี้ศูนย์ ปัจจุบันมีสถานะหนี้ปกตินะครับ ถ้าใครมีคุณสมบัติตามนี้ กดรับสิทธิ์ที่แอป มายโม นะครับ โดยกดได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงไม่เกิน สามสิบเอ็ด มกราคม หกเก้า เมื่อกดรับสิทธิ์แล้ว ธนาคารออมสินก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้ ภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า เขาจะโอนเข้าบัญชีให้เฉพาะผู้ที่มีบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นชื่อตนเองเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นลูกหนี้ของธนาคารออมสินที่มีหนี้ไม่เกิน สองแสน บาท และมีคุณสมบัติครบตามที่อ่านมาเมื่อกี้ เมื่อไปกดที่แอป มายโม แล้วนะครับ กดไม่เกิน กดรับสิทธิ์ที่แอป มายโม ไม่เกิน สามสิบเอ็ด มกราคม หกเก้า นะครับ เขาจะโอนเข้าบัญชีเผื่อเรียก บัญชีเผื่อเรียกให้นะครับ ใครที่มีบัญชีธนาคารออมสินบัญชีเผื่อเรียกเป็นชื่อตนเอง เท่านั้นจึงจะได้เงินนี้นะครับ ก็แจ้งให้ทราบครับ อันนี้ก็เป็นข่าวดีจากธนาคารออมสินที่ให้เงิน หนึ่งพัน สำหรับลูกหนี้ดีครับ สวัสดีครับ